Walking the streets with you and your worn out jeans. I can't help thinking.
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านของโบราณนะคะ ร้านนี้ก็มีชื่อว่าแสงไทยเดี๋ยวคุยกับพี่เจ้าของพี่สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกบค่ะ
พี่กบนะคะในร้านนี้มีแต่แบบของเก่าๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันพี่ขายอะไรบ้างคะมันเห็นมีหลายอย่างมากเลยอ่ะ
อ๋อ ก็อย่างส่วนที่ร้านที่เนี่ยนะคะจะขายเป็นพวกของโชว์อย่างตู้โชว์พวกนี้จะเป็นตู้บุหรี่สมัยโบราณนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รวมทั้งตัวนี้นี่รู้สึกจะเป็นตู้สลิมใส่ขนมหวานสมัยก่อน
ค่ะ อ๋อค่ะ
รวมทั้งพวกโซฟาโซฟานี่ก็จะเป็นการหุ้มแบบโบราณคือยิงกระดุมนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนเก้าอี้พวกนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์สมัยก่อนที่เป็นแขนตรง
ค่ะ
ค่ะแล้วตู้ก็จะเป็นตู้เทิร์นสองชั้นหรือรวมทั้ง
อ๋อ
ปกหนังสือเก่าๆ
นั่นสิเห็นมีเต็มเลยอ๋ออันนี้ก็คือพวกปกก็คือปกเดิมๆเลย
ก็มีจำหน่ายนะคะ ใช่ค่ะแบบของเดิมเลยแล้วก็อย่างตะเกียงนี่ก็เหมือนกัน
สภาพอย่าง อืมอย่างในตู้เนี่ยเนาะเป็นหนังสืออะไรอ่ะ
ค่ะ นี่จะเป็นหนังสือเรียนสมัยเด็กๆเลยค่ะ
อ๋อหนังสือเรียน
ใช่ค่ะ
นาฬิกาด้วยใช่ไหมคะนาฬิกาโบราณ
ใช่ค่ะ
โหเดินเข้ามาร้านนี้นี่ทองอลามเลยนะ
ใช
เตะตา
่
เตะ
มากเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นร้านที่แบบว่าเสริมฮวงจุ้ย
อืมคุยกับพี่เจ้าของนะคะสวัสดี
อือหือ
พี่สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหน่องครับ
พี่หน่องนะคะต้องถามว่าในร้านนี้นี่มีของเกี่ยวกับอะไรบ้างคะพี่
ก็เสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยแก้ปีชงแล้วก็รับปรึกษาให้คำแนะนำด้วยนะครับ
อื
อื
ม
มโอ้โห
จอเลยเนาะ
จะเห็นว่าสินค้านี้มีแบบเยอะมากเลยนะคะแบบว่าสีทองอร่ามเลยค่ะ
คือสีทองเป็นสีมงคลของคนจีนนะครับผมจะ
ค่ะ
ค่ะ
เสริมพวกอำนาจความมั่งคั่งเนี่ยครับผมให้กับครอบครัวแล้วก็
ค่ะ
กิจการงานที่ทำอยู่ด้วยเนี่ย
ค่ะ อืม แล้วอย่างปีนี้นะคะพี่พอจะแนะนำได้ไหมว่าควร อ่ะมีอะไรไว้บูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้แบบว่า
อ่า
เป็นสิริมงคล
อ๋อ
เป็นสิริมงคลสำหรับปีนี้ค่ะ
อ๋อครับ ถ้าคนเกิด ที่ว่าชงก็คือปีละกาก็ต้องใช้ปีเสียแก้เนี่ยครับผมปีเสียคือเป็นสัตว์มงคลตัวนี้เขาจะ
ค่ะ
กินแล้วไม่ถ่าย เขาจะแก้ปีชงได้ทุกปีนะครับอันนี้ครับผมเขาจะเป็นหาทรัพย์สินหาเงินทองมาให้เราด้วยเนี่ยครับ
ค่ะ โอ้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะนี่ก็เฮียซัมแอบแนะนำนี่บอกว่าทานทุกวัน
ผมชอบฮะผมชอบอย่าง
ชอบค่ะ
ค่ะ
สาลี่ทองหยอดอะไรนะอันนี้ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียวแก้ว
แก้วนี่ก็อร่อยนะฮะอันเนี้ย ชอบกินฮะ
อันนี้หน้าตาสวยมากเลยถั่ว
ถั่วบด
ถั่วบด
บด
เผือก
โอ้เป็นเผือกไอ้
เผือก
นะ
ถั่วใช่ไหมคะ
ครับอร่อย
ก็คือร้านปาริกาขนมไทยนี่เอง
อืม นี่ อันนี้เอาชิมนะคะ ไม่เยอะค่ะนิดหน่อยนะคะ
นิดหน่อยนะคะ
<laughs> อันนี้หม้อแกงนะคะหม้อแกงน่าทานมาก
เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นสูตรโบราณเลยดั้งเดิมเลย
อืมอร่อยอ่ะ หวานมันอ่ะ อันนี้ขนมไข่ค่ะเดี๋ยวลองชิมด้วย
อ่า ขนมไข่ อืม รับรู้ถึงไข่อ่ะเขาบอกเป็นไข่ล้วนๆเลยใช่ไหมคะ ไม่ผสมอะไรเลย
ไม่ผสม
โอ้โห เต็มเต็ม
สุดยอดสุดยอดมาก
อร่อยอร่อยค่ะรสชาติดีมากเลย
อืม
Fire at your desire. She's got it. Well, yeah, baby, she.
เดินมาก็จะสะดุดตากับร้านนี้ค่ะ จะเห็นแบบว่าพี่คือเป็นกาแฟโบราณเหรอคะ
ก็จะเรียกว่ากาแฟสด
กาแฟสด
ครับกาแฟสดแบบแต่แบบดั้งเดิม
อ๋อ เป็นกาแฟสดแต่แบบ
แบบที่เราใช้ระบบอัดไอน้ำ
อ๋อ เป็นไอน้ำพี่สาธิตสักแก้วได้ไหมคะ มันดูแบบว่าหน้าตาเครื่องมันดูแปลกมากเลยอะ นี่ได้มาแล้วค่ะ กาแฟหอมกรุ่นรสชาติหอมหวานชื่นใจมากค่ะ และที่สำคัญนะคะคุณกิ๊กว่าร้านกาแฟร้านนี้มีที่เดียวของโคราชถ้าใครอยากมาลองชิมกาแฟวิธีโบราณแปลกๆนี้ก็มาได้ที่ตลาด100 ปีเมืองย่าค่ะ
No one that can make me feel so good.
จากกาแฟนะครับ
ค่ะ